เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน คำขวัญกองทัพบกเปรียบเสมือนพลังผลักดันให้กำลังพลกองทัพบก ได้สำนึกถึงภารกิจ หน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ผ่านภารกิจที่สำคัญตามหน้าที่คือ งานป้องกันประเทศ งานรักษาความสงบภายใน งานพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชน กองทัพหรือทหารถือกำเนิดคู่กับการสร้างความเป็นชาติไทย โดยพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ได้ทรงนำกองทัพเข้าทำศึกสงครามเพื่อพิทักษ์รักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติผ่านประวัติศาสตร์มายาวนานจนเป็นประเทศไทยในทุกวันนี้ด้วยความร่วมมือของประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจนกลายเป็นพลังแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ผลักดันให้ประเทศเราผ่านวิกฤตผ่านประสบการณ์จนทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งแข็งแรงมาตามลำดับและทุกครั้งทหารได้เป็นพลังที่สำคัญที่คอยสนับสนุนส่งเสริมในทุกกิจกรรมของประชาชนที่ผ่านมาซึ่งเห็นได้จากวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ครั้งนั้น มีหลายพื้นที่ที่ประชาชนจำนวนมากรอคอยการช่วยเหลือ และหน่วยงานภาครัฐไม่สามารถเข้าถึง ซึ่งทหารได้เป็นหน่วยแรก ที่เข้าไปถึงพื้นที่เหล่านั้น และได้ช่วยเหลือบรรเทาจนกระทั่งท้องถิ่นนั้นๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นไปตามลำดับ จนกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และทหารยังคงที่จะเป็นหน่วยงานสุดท้ายที่ได้ออกจากพื้นที่นั้น คำว่าทหารช่วยเหลือประชาชน ในทุกโอกาส ทำให้กองทัพ ต้องเตรียมความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ภัยแล้ง หรือสถานภัยอื่นๆจนกระทั่งเกิดอุทกภัยในปี 2560 ซึ่งเป็นอีกครั้งที่ทหารสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีในทุกพื้นที่เพราะมีการเตรียมกำลัง ผ่านบทเรียนผ่านประสบการณ์ ในอดีตที่ผ่านมาและที่สำคัญสามารถสนับสนุนด้วยการปรับยุทโธปกรณ์ เพื่อการรบ มาเป็นยุทโธปกรณ์เพื่อการช่วยเหลือประชาชน
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ความเดือดร้อนตรงจุดนั้นเป็นอย่างไรคะจนทำให้ทหารช่างต้องไปดำเนินการอำนวยความสะดวกนำรถสะพานไปบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ ก็เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ จากบ้านนาแซงนะครับ ถึงบ้านไข่นุ่ยตำบลนาแซงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อืม
เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้าน ซึ่งเป็นช่องทางที่น้ำผ่านครับ แล้วทำให้ถนนจุดนั้นเนี่ยเกิดการขาดจากกระแสน้ำเป็นระยะประมาณ
อืม
13 เมตรครับ
ค่ะ
ประชาชนก็เข้าออกไม่ได้ครับ
ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางภายในหมู่บ้านแต่รถก็สัญจรไปมาได้ใช่ไหมคะ
ครับขณะก่อนที่ สะพานจะเข้าไปเข้าไม่ได้ครับเนื่องจากว่าต้องใช้เรือเท่านั้นในการส่งของส่งน้ำดูแลผู้ประสบภัยครับ
อืม ค่ะพี่น้องประชาชนที่บ้าน2หมู่บ้านที่ผู้พันเรียนที่ทราบเมื่อสักครู่เนี่ยเดือดร้อนกัน นานเท่าไหร่สำหรับเรื่องของเส้นทางจนกระทั่งทหารช่างคือกองพันทหารช่างที่6เนี่ยเข้าไปอำนวยความสะดวกให้คะ
ครับก็เป็นระยะเวลาประมาณ2วันครับ
โอ้2 วัน
2 ครับก็ขาดแคลนอาหารระดับหนึ่งแล้วครับ
อืมค่ะอันนี้ก็ได้รับการสั่งการให้เข้าไปดำเนินการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ได้นำสะพานหนุนมั่น
ค่ะ
MFB ไปครับ
แม้เพราะฉะนั้นในขณะนี้พี่น้องใน2หมู่บ้านของเสรภูมิมีสะพานหนุนมั่น MFB แล้วเนี่ยก็คงจะเรียกว่ายิ้มได้กันกว้างๆพอสมควรเลยนะคะผู้พันคะ
ครับครับได้ครับตอนนี้ก็สะดวกมากขึ้นครับ
ค่ะค่ะ ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยในขณะทำงานไหมคะว่าพี่น้องประชาชนเขารู้สึกอย่างไรอะไรกันบ้างประมาณนี้
ครับรู้สึกก็คือเมื่อทหารเข้าไปประชาชนก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เราได้ ทางเรานี่ก็ทั้งมีเรือมีรถนะครับเข้าไปด้วยนอกจากว่าทำสะพานแล้วเรือรถเราวิ่งเข้าไปทุกอย่างเราจะไปดูปัญหาที่แท้จริง
อืม อืม
ความต้องการที่แท้จริงครับ
ค่ะ
ก็อุ่นใจครับประชาชนก็มีความมั่นใจครับทหารครับ
ค่ะเพราะเมื่อเส้นทางเข้าไปแล้วในความช่วยเหลือต่างๆก็จะเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้อง
จากบทเรียน และประสบการณ์ที่ผ่านมาประเทศชาติต้องเสียงบประมาณเป็นจำนวนมาก สำหรับการช่วยเหลือประชาชน และฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัย ทหารจึงมีบทบาทหน้าที่ เป็นพลังส่วนสำคัญในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบในพื้นที่ต่างๆของประเทศในปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแก้ปัญหาบรรเทา หรือรับรองสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต ซึ่งสามารถมองเห็นได้จาก ภารกิจของกองทัพด้านพัฒนาประเทศเพิ่มมากขึ้นเช่นโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำ โครงการขุดลอกคลอง โครงการขุดลอกเพื่อปรับปรุงพัฒนาแหล่งน้ำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหา อันเกิดจากน้ำ โครงการแก้มลิงโครงการก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วม โครงการแก้ปัญหาภัยแล้ง ในทุกโครงการที่กล่าวมานั้น ก็เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน ในพื้นที่ให้ดีมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่โครงการก่อสร้างและซ่อมแซมเส้นทางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือกระทั่งสนับสนุนการใช้ยางพาราผ่านโครงการซ่อมแซมสนับสนุน ดินซีเมนต์ปรับปรุงคุณภาพเพื่อยางพาราในหน่วยงานภาครัฐ ทหารจึงเป็นพลังที่สำคัญที่ต้องช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส ด้วยการเข้าก่อนกับที่หลัง ทั้งนี้ ทุกสิ่งที่ทหารได้กระทำนั้น ถือเป็นหนึ่งในพลังแผ่นดินที่สำคัญ และรู้สึกเป็นเกียรติและเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เสียสละเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และรวมเป็นพลัง ของแผ่นดินอยู่เคียงข้างประชาชนสืบไป
ไทยไม่ทิ้งกัน ด้วยมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละ ภารกิจ